มีตามมา
ไปไปไซนี่ไปไซนี่
บ่ต้องบ่ต้องย่างเร็วเลยติ
ไปไซนี่
ฮะ
ไปไซนี่
น่าเอือด
<laughs>
เดี๋ยวลองถามให้เต้
อืม เฮ้
อืม มีหมอกเลยนะเต้ ไม่ใช่หมอกนะ เต้
นายแบบที่สวยที่สุด
อืม
ในวันนี้
ภาพด้วยก็ได้
โอเค
ย้อนแสงไม่เตะ
หัวเลย หอบเลย อันนี้คือสุดซอยแล้วใช่ไหม
ระวังนะครับ
แตกไหม
ฟิล์มแตกเลย
หินนะอย่าเล่นกับหินนะ ไม่ใช่น้ำ น้ำลงไปก็ป๋อมเป็นหินแตก
อืม
เดี๋ยวแล้วก็ยัดเข้าไปในตัวเสื้อ แล้วแม่ก็เอาแขนแย่ออกมา
โอเค
แม่เปลี่ยนง่ายมากเลยนะ เออ เราก็ถอดเสื้อใส่
ใส่น้ำตาลอยู่วะ
ใจนิดนึงก็ได้
อยู่ไอ้น้ำเครื่องก็อ่า
ยัง บ่
ซ้อนทรงกันนะ
บ่ต้องส่ง
ยังไงคะ
นี่ไง
เข้าไปนิดเดียว
อ่ะ
ได้ยัง
โอเคได้แล้ว
บอกแล้วอย่าอย่าหลบคาบองค์ประกอบศิลป์นะอย่าหลบคาบเนี้ยสำคัญนะ
อืม
เวลาเดินศิลปะ
<laughs> หัวขาดใช่ไหม
อันนี้สำคัญมากองค์ประกอบศิลป์นะ
สองสาม
Action
อ๋อสวัสดีตอนเช้าๆนะจ๊ะ เช้านี้อยู่ที่ผาชนะใด ฝั่งนู้นก็ประเทศลาวนะจ๊ะโอ้ยดูหมอก มีทั้งหมอกวันนี้มีทั้งพระอาทิตย์ขึ้นมา แล้วก็ฝนปล่อยๆเออสามบรรยากาศนะจ๊ะ
อื ม ครับผม
อ๋อชิลมาก
ครับ
ชิล
ครบรถได้ไหมแม่
ครบแล้วจ้ะอืม
เออ
ก็
อันบนมันก็ต้องหายก่อนค่ะ
นั่นถ่ายยัง
ต้องกินจริงว่าจะจิบนิดหน่อยอาจจะหายหมดแก้วเหรอ
ก็ต้องทำ ดีนะ
หมดกา
ดีนะกิจกรรมนี้ไม่ใช่ก่อนนอนถ้างั้นเราเว
อุ้ยท้องฟ้าเริ่มสวยแล้ว
ของกำนอนไม่ได้ขนาด
แม่เราเป็นทั้งภาพต้องอย่างนี้
นะต้องได้ทุกแบบได้
ใช่ไหมคะ ก็คืออยากนอนอยู่แล้วไง
เออ
ถ่ายเลย
อ่า
เอานอนแบบโอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวเราดูไม่ได้ อ่าไปแล้วไม่ได้เขาไม่ให้กลับด้วยแล้ว
เบอร์จะไม่ได้แม่จำไม่ได้ เหรอ
อ่ะ
ฟ้าใสโฮมสเตย์นะจ๊ะ
อาศัยโฮมสเตย์
ขอกาแฟคืนเลยครับขอกาแฟคืนเลย
เอาก็ไปคือ
เล่นคุณแม่เลย
เอาใหม่พูดให้เป็นฟ้าใสโฮมสเตย์หนึ่ง
โอ้ คุณแม่พูด
อ๋อ
สองสาม
นะ
แล้วแต่
อันนี้ผลนะแม่นี่
อ่ะ
เนี่ยขาวๆเนี่ยผล
อ๋อมันเป็นหย่อมได้แบบแค่นี้เองเนาะ
ใช่ ใช่ผลมันก็จะทำแค่วันพระอะไรเงี้ยวันพระแล้วก็
วัดอ่าสำนักสงฆ์อะไรนั่นวิชาอะไรชาตานะคือเนี่ย
อ๋อ
ที่ไปนั่ง ในมอนั่ง
ในมอ
สวด มอก็คือ
แม่ถ้าเขาทำสลิงให้โหนเนี่ย
ฮะ
แม่จะกล้าโหนไหม
กล้า
เอาถ่ายถ่ายพวกเราเหรอ
ใช่ถ่าย อ่า
มันต้องตรงอย่างนี้ปุ๊บปึ๊บเป็นเส้นถนนมา แล้วก็อย่าเอียงปึ้งนี่อ่ะมันก็จะได้เหมือนวิว
พยายามให้
กดสักหน่อย เอาพอสวยงามรู้สึกว่าอยู่แล้วก็ นี
อ่า
่
เห็ดเก็บเองกับมือ
เย้ มาวิ่งใส่น้ำ
วิ่งใส่น้ำโร ไม่เห็นน้ำเลย จิบกาแฟตอนขับรถเย็นๆชิวๆนี่กลับแล้วเตรียมกลับ อ่า เราจะกลับโฮมสเตย์
กัน
นี่จะทำประมาณนี้
โตตี
<laughs> ถ้าจะให้ดีฟาดใส่หน้าผากไอ้เต้ครับผม
เปิ้ง
ไม่เจ็บเลยเพราะ
<laughs> มันจะมีมันจะ
อ่ะ
ไม่โดน
เพราะจะอาศัยอาศัยความมันของหน้าผากไอ้เต้มันจะไม่ไม่ติดมือ
อะไรประมาณ
ทอดได้เลยนะ
เป็นเนย
ครับผม ไปร้อน
ไปได้ละ ไปไปเลย ไม่มีโอกาสได้
แอปเปิล
ประมาณ นี้
เออ เห็นไหมได้แล้ว
แป้งปากเต็มชัดเลยอ่ะ
เออ
ทำซะเขาแบบไม่เป็นเลยอ่ะ
อ่ะ
เออ
แล้วไม่เป็นออกสื่อคิดดูแล้วกัน
เดี๋ยวมันก็กลมค่ะ เออ เอาเข้าไปอีกเลยค่ะ
ต่อไปก็ได้
การเต้อะไม่อยากได้เต้อะ
โอ้ไม่ไม่อยากได้
อ่า
กล่อง
เอง
ครับสูตรลับครับเวลาไปทำต้องไปทำในถ้ำ
ก็ลืม
เออ
เอาว่าหลับเกินให้ยืนใกล้ๆเลยนี่
ว้าว
อ๋อ
ไป
อ๋อ
เอาไป
อ๋อแต่ละคน
นี่
นี
เออ
่ อ่ะ
แล้วก็ขูดชีส
ขูดชีสอ่ะ ให้พี่เต้ขูดก่อน
หูขูดเยอะมาก
โอ้
โอ้ โอ
อืม้
ย
อืม
ฉีดเยิ้ม
ไฟเวอร์พอแล้ว
ๆ
มันจะได้รวยเอาเด้อ
เนี่ยนะครับผมพิซซ่าร้านนี้นะอาทีละคนนะหนึ่งเต้อ่า
ฮาวาเอียนค่ะ
อ่าสว่าง สดใสนะครับนี่นะครับ
นี่แล้วนะคะเข้าเตาโอเค จึ๊บ
ตัวนี้เข้าด้วย
นี่ เต็มแล้ว ไม่มีเตาเต็ม
สองพัน
โอ้สามเลยเหรอ
โอเคเย้
แล้วเหลือย้ายใส่โน่น
อุ้ยน่ากินอ่ะ
อืม
ต้มปลาคังค่ะ
อื
ปลาคังร้อนๆเลยค่ะ
ม
นี่เลย
นี่ปลาคังใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อื
วันนี้ทำข้าวต้มปลาคังสูตรเด็ด
ม ชาดา
นู่นดูเครื่องเครื่องเครื่องกับฟ้าใส
ชาดา
กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสูตรเด็ดนะคะไป
โอ้โห กลัว ไปเลย
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
ขอบคุณ
มันจะ
สุด
ค่ะ
หมดแล้ว
ยอดเลย หมดเลยทีนี้ครับ
<laughs> โอเคค่ะ ได้ทานมากอุ
กับแฮมได้ไหม้
ย คุณแม่คะ
อ่ะคุณแม่ ยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่ง
ยังไม่จบ
ชอบมากโอ้
ครับผม ยังไม่
<laughs> ทานหมด
ย
แล้วการกินของเราก็ยังไม่หมด
ไหม
ยังไม่จบนะครับคุณแม่ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบอีกนะคะโอ
<laughs>
ไอ้บอกใส่กล่องกลับไป
พูดสั่
้
กิน
งค่ะ
ใช่ให้ใส่
ตามทางด้วย
โอ้แม่
กล่องกลับไปทานที่ข้าง้ข้างทางนะคะ
โอ ย
ตามทาง
และยังไม่หมดนะคะ และนี่คือยังไงอ่ะ
ขอบคุณครับอะไรนะเอาเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับคุณแม่
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
อร่อยมาก
ะ แล้วจะเป็นขอบคุณยังไงนะ
เออขอบคุณยังไงนะคะ
เขาจะไม่มาเที่ยวกับผมแล้วครับแม่
อ๋อ
เขาจะว่าผมไม่เต็มบาท